สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่คะ ครั้งนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ คราวที่แล้วเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่ได้ดูวิดีโอของครูน้อยนะคะ ครูน้อยจะขึ้นเรื่องของการสอนเลขน้องๆนะคะ เลขหนึ่งถึงสิบนะ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า แล้วก็เรามาเข้าหลักสิบก็คือ สิบถึงเก้าสิบ นะคะ โดยใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ที่บ้านหรือในชีวิตประจำวันนั่นก็คือเหรียญสิบ แล้วก็เหรียญบาทนั่นเองนะคะ เมื่อน้องๆฝึกใส่จำนวนจนคล่องแล้วนะคะ ครูน้อยก็มีเกมการศึกษาที่จะแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เพื่อที่จะทำถาดงานให้น้องๆแบบนี้นะคะ ในเกมการศึกษาที่ครูน้อยจะแนะนำนี้นะคะ มันจะเป็นสถานที่ที่น้องๆสามารถที่จะจำลองเหตุการณ์การเข้าไปซื้อของนะคะ ในร้านที่น้องๆชอบนะคะ เช่น เซเว่น อีเลฟเว่น เป็นต้นนะคะ ในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยเขาก็จะมีของสิ่งของต่างๆที่เด็กๆชอบซื้อนะคะ มันก็จะมีมูลค่าแบบนี้นะคะสำหรับให้น้องๆฝึกใส่จำนวนตามมูลค่าของประเภทของของหรือว่าขนมนะคะ ที่น้องๆโปรดปรานนะคะ เป็นการทำให้เขามีความสนุกสนานในการฝึกทำงานเลขกับคุณพ่อคุณแม่มากยิ่งขึ้นนะคะ ในถาดงานนี้เนี่ยนอกจากจะมีภาพของสิ่งของที่น้องจะซื้อได้แล้วเนี่ยสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องเตรียมอันต่อไปนะคะ ก็คือจำนวนเหรียญสิบนะคะ ตามจำนวนของสิ่งของนะคะ แล้วก็เหรียญบาทนะคะ ใส่ให้ครบตามจำนวนของสิ่งของที่เราจัดเตรียมไว้ให้ลูกนะคะ สิ่งของทั้งหมดนี้นะคะ กับมูลค่าของเงินที่เราเตรียมไว้ให้เนี่ย มันจะต้องหมดพอดีถ้าน้องทำงานเสร็จนะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้น้องๆรู้ว่าเขาใส่จำนวนถูกหรือไม่นะคะ แล้วก็ไฟล์งานต่างๆเหล่านี้นะคะ พอคุณพ่อคุณแม่ดูวิดีโอการใช้งานของครูน้อยเสร็จแล้วเนี่ย เอ่อ ครูน้อยจะแนบลิงก์ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้แล้วก็ไปทำงานแบบนี้ให้น้องๆได้ค่ะ เรามาเริ่มนะคะ แนะนำการทำงานที่ถูกต้องให้น้องๆทราบกันเลยนะคะ อย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่ก็จะบอกน้องๆว่า อ่า ลูกๆคะ วันนี้เราไปเที่ยวที่ เซเว่น อีเลฟเว่น กันไหม คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีสิ่งของที่จะชักชวนน้องๆนะคะ ให้มาช่วยกันซื้อซิ แล้วช่วยคุณพ่อคุณแม่หน่อยซิว่าของชิ้นเนี้ยมีมูลค่าเท่าไหร่นะคะ น้องๆจะต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่อ่านตัวเลขได้นะคะ และเราต้องจ่ายเงินเขาเท่าไหร่โดยใส่จำนวนที่ถูกต้องลงไปแบบนี้นะคะ โอเค ขนมชิ้นที่หนึ่งของเรานะคะ คือขนมป๊อกกี้นั่นเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ถามน้องๆว่า โอ้ ลูกทราบไหมคะว่าขนมป๊อกกี้กล่องนี้เนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่ เด็กๆก็อาจจะตอบว่า สิบ บาทค่ะนะคะ เราก็แนะนำนี่เห็นไหมเราก็วางนะคะ ถ้วยที่ใส่เหรียญสิบแล้วก็เหรียญบาทไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้น้องๆลองใส่จำนวนดู เด็กก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเรานับจำนวนกันจนคล่องแล้วว่า สิบ บาทนะคะ เราก็ใส่จำนวนไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ของชิ้นต่อไปล่ะนะคะ ครูน้อยจะทำของเนี่ยยังอยู่ในของหมวดของหลักสิบอยู่นะคะ เราแบ่งไปทีละหลักนะคะ จำนวนของของในในตะกร้างานเนี่ยไม่ควรมีจำนวนมากเกินไปนะ ถ้ามากเกินไปเนี่ยน้องจะเกิดความท้อนะคะ ว่าโอ้โหมีเยอะมากเลย ไม่รู้จะทำเมื่อไหร่จะเสร็จนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนชิ้นของสิ่งของที่จะให้น้องฝึกใส่เนี่ย ใส่จำนวนมูลค่าของมันเนี่ยนะคะ ก็ไม่ควรที่จะมีมากจนเกินไป หรือถ้าน้อยเกินไปนะคะ น้องก็แบบว่าทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่ขอเพิ่มได้ไหมคะ อย่างเงี้ยเราก็ค่อยจัดทำเพิ่มให้ แต่ในปริมาณที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสมนั่นคือสิ่งที่สำคัญนะคะ คุณพ่อคุณแม่ลองดูนะคะอ่าของชิ้นที่สองนะคะ เป็นขนมโดนัทไหนลองบอกสิคะว่าขนมโดนัทเนี่ยมีมูลค่ากี่บาทคะ น้องก็อ่านตัวเลขได้แล้วใช่ไหมคะ ก็คือ สิบสอง บาท อ่าไหนลองใส่จำนวนดูสิลูก นี่ สิบ อ้าวแล้วสองบาทใส่อะไรดีคะ นี่ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง เห็นไหมคะ การใส่จำนวนนะคะ เราเริ่มจากง่ายไปหายากนะคะ เพื่อให้น้องๆเนี่ยค่อยๆเพิ่มระดับความท้าทายขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเราเริ่มที่ยากก่อน หรือจำนวนที่สูงมากๆก่อนนะคะ ถ้าน้องๆทำแล้วมีโอกาสที่จะผิดพลาดเนี่ย เอ่อ จะเกิดความท้อแท้นะคะ เราต้องพยายามค่อยๆ เอ่อ ให้น้องๆเนี่ย เอ่อ เพิ่มความท้าทายไปทีละนิดทีละนิดค่ะ ค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่สังเกตดูดีๆนะคะ ครูน้อยก็จะเริ่มที่จำนวนง่ายนะ ก็คือจำนวนที่น้อยที่สุดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆลำดับไปหาสิ่งของที่มีมูลค่าสูงขึ้นนะคะ จะช่วยให้น้องๆเนี่ยไล่ลำดับเลขน้อยไปหาเลขมากนะคะ หรือถ้าน้องๆคล่องแล้วเนี่ย เราก็อาจจะสลับให้น้องๆให้โจทย์น้องๆว่าเออไหนลองเรียงเลขมากไปหาเลขน้อยให้ดูหน่อยซินะคะ มันก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลายเพิ่มขึ้นให้น้องๆลองท้าทายดูนะคะ แล้วก็การใส่จำนวนก็ใส่เป็นลำดับแบบนี้นะคะ แล้วก็มาถึงจำนวนสุดท้ายที่ครูน้อยจะใส่ให้คุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ สิบ นะคะ เราก็อาจจะนับดังๆด้วยนะคะ เพราะว่าการนับดังๆเนี่ยจะช่วยให้น้องๆเนี่ยนับเลขได้คล่อง และคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้ฟังดูด้วยว่าน้องๆมีความเข้าใจเวลาเราใส่จำนวนยาวๆเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า เห็นไหมคะ จำนวนหมดพอดีเลยนะคะ ไม่มีเหรียญบาทหรือว่าเหรียญสิบเหลือ แสดงว่าน้องใส่จำนวนได้ถูกต้องแล้วค่ะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายนะคะ ที่จะละเลยไม่ได้เลยก็คือการสอนให้ลูกๆของเรานะคะ รู้จักการเก็บงานที่ถูกต้องค่ะนะคะ วิธีการเก็บงานที่ถูกต้องนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถสอนน้องๆได้นะคะ เราเก็บงานให้เป็นหมวดหมู่นะคะ เก็บงานให้แต่ละชนิดเนี่ยค่อยๆไล่เก็บไปนะคะ วิธีการเด็กๆเนี่ยเขาเติบโตขึ้นมานะคะ จากการสังเกตการทำงานที่ถูกต้องจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูกด้วยนะคะ อ่า คุณน้อยเก็บงานแบบนี้ เสร็จปุ๊บเราก็เริ่มใส่เหรียญลงไปนะคะ เหรียญสิบก็อยู่ที่เหรียญสิบนะคะ แล้วก็ลองเหรียญบาทใส่ไปที่เหรียญบาทนะคะ นี่นะคะ เพิ่มความเร็วขึ้นนิดนึงนะคะ มือน้องๆอาจจะเล็กนะคะ ก็อาจจะเก็บได้ไม่กี่เหรียญนะคะ ก็ให้เสียงเนี่ยเบาที่สุดละกันนะคะ ค่อยๆเก็บให้เป็นระเบียบแบบนี้ เพื่อที่จะเตรียมนะคะ ถาดงานเนี่ยให้พร้อมใช้งานในครั้งต่อไป แบบนี้ค่ะ